ไรอันแฟมิลี่ครับวันนี้มาเดี่ยวหรือมีญาติมาด้วย
ครับ มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวนะครับมากับเพลง
แอบรักแอบมองครับ
แอบรักแอบมอง
ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพาคิดถึง เหมือนหนึ่งจิตใจวูบหายกระวนกระวายร้อนรนเรือที่ แปลกใจยิ่งนักเมื่อความรักลอยมาอย่างนี้รู้แน่แล้วสิเมื่อเกิดมีรักก็ร้อนใจ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพาเงียบเหงา คิดเศร้าจิตใจเลื่อนลอยเฝ้ามองเฝ้าคอยเขาอยู่ได้ เปิดหน้าต่างมาให้ได้เห็นหน้าสักทีได้ไหมเห็นผ้าตาก็ยังชื่นใจ จะได้หายเหงา โอ้แปลกแท้ใจไม่เคยบอกรักเขาได้หลับตาไปคิดฝันเอา เขาไม่มองมาท่อเอ้ยตาของเราแดงเศร้า จะรู้หรือเปล่ารักเขาทำอย่างไรเล่าให้เขารู้ใจ เมื่อได้เห็นหน้าก็พาสุขสันต์ ไว้วันตื่นตาสุขสมแอบมองแอบชมเขาอยู่ได้ ตอบหน่อยเถิดนะอย่าเลยลับตาให้นานห่างไกลเห็นหน้าหน่อยก็ยังชื่นใจรู้แล้วให้เห็นใจหน่อยเอ้ย
สวัสดีครับเพลงนี้เป็นเพลงของใคร
ของพี่เป้าครับ
ของพี่เป้าสายันเหรอ
ครับ
เพลงนี้เขาร้องแก้กับคุณแวว
ผม
แววมยุรา
มยุรา
แอบรักแอบคิดถึง
อ๋อเหรอ
ของแววมาก่อน
ผมไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้เลยสักเท่าไหร่
หรือเปล่า
ใช่พี่แววมาก่อน
ผู้หญิงจะร้องจะดังมากนะเพลงนี้ของผู้หญิงนะครับแล้วดนตรีก็จะช้ากว่าใช่
เพลงนี้ น่าจะพี่แววมาก่อน พี่แววมาก่อน
มันแอบรักอะไรอย่างนี้ใครเปล่าเลยเอามาร้องอะไรเปล่า
ทุกคนก็มีความแอบรักแอบชอบแอบมองหมดหมายถึงว่าคนข้างหลังก็ด้วยที่มาแข่งในวันนี้
พวกเราชาวคณะทุกคน
ครับผมทุกคน
ทุกคนก็ต้องมีแต่อย่าแอบนะถ้ามารายการนี้ห้ามแอบ
ต้องโชว์
ต้องโชว์นะถ้ามารายการนี้ห้ามแอบห้ามอะไรห้ามเหนียมนะต้องเอาออกมาให้เต็มที่เลยนะแข่งให้เต็มที่
ใช่ครับผม
อย่าแอบรักว่างั้นอ่ะ
ครับ
วันนี้มีอะไรมาฝากไหมเอาคำคมมีไหมคำคม
มีนิดๆหน่อยๆมาฝากกันครับ
ว่าไปสิ
ครับผมแอบชอบคืองานหลัก แอบรักคืองานรอง
นี่
แอบมองคืองานอดิเรก
นี่
ถูกปฏิเสธคืองานประจำ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ การคัดเลือกผู้ท้าชิงใครจะได้เข้าไปท้าชิงกับแชมป์ในวันนี้ไปลุ้นกันเลย
อำนาจแห่งความคิดถึง ฟังตรึง ให้คอยคะนึงรำหา
แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย
เธอจากไปใจห่วงหา นับวันตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย
เหงาใจซึมโศกสวงละหอย คอยหาเธอ หลับตื่นพา ถึงเธอเรื่อยไป
ไม่รู้จะเป็นใครนะครับผมยูอีชอบเสียงจากตู้สีไหนครับ
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินเพราะอะไรลูก
เสียงหวานมาก
เสียงหวานมากแน่อะทั้ง5ท่านนะครับอยากให้ใครมาร้องแข่งกับแชมป์ขึ้นอยู่กับทั้ง5ท่านถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว อย่ารีบ เขียวแดงน้ำเงินเหลืองชอบเสียงจากตู้สีไหนเลือกตู้สีนั้นนะครับ เลือกครับ ตู้สีเหลืองนะครับ
เอกฉันท์นะ
เอกฉันท์อ่ะพี่เอทำไมถึงเป็นสีเหลืองครับ
อยากเห็นหน้ามาก
ใช่
คือทั้งคู่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือเราอยากให้กำลังใจเขามากเขาต้องออกมาเจอพวกเรา
ดูสิเขาเป็นใครกันหนอ
ครับผม
ตู้สีเหลืองเชิญ
ผู้เข้าแข่งขันที่ถูกคัดเลือกในวันนี้ เขาก็มีความผิดปกติทางด้านร่างกาย ขาพิการจนไม่สามารถเดินได้เหมือนคนปกติ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขา ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
ไปที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าผมทำงานหนักเกินไปจนเป็นฮีทสโตรกหัวใจผมหยุดเต้น18นาทีครับ
ล้มตึงปุ๊บนอนปีหนึ่ง ลืมตาครั้งแรกคุณเห็นใคร
เห็นแม่ครับ
และจำได้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่
ไม่ได้
จำไม่ได้ด้วย
เหรอ
นานไหมกว่าจะจำแม่ได้
เข้าปีที่3
ปีที่
ฮะ ท่านจากไปเพราะอะไร
หัวใจล้มเหลว
มาวันนี้ถือว่าเป็นวิทยาทานให้พวกเราได้ระมัดระวังกับการใช้ชีวิตด้วย
ทำวันนี้ให้ดีเพื่ออนาคตของเรานะ
ให้พบกับหมอเก่งและยาดีที่ทำให้ฟื้นฟูแต่ที่ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ตรงนี้นะครับ นะมุ่งมั่น
สงสาร
<laughs>